ที่เห็นอยู่นี้นะครับก็คือเต็นท์ Coleman Touring Dome LX นะครับ เป็นเต็นท์แคมปิ้งสำหรับครอบครัวเล็กๆ 2-3 คน หรือว่า เต็นท์ touring สำหรับมอเตอร์ไซค์ touring จักรยาน touring หรือการท่องเที่ยวต่างๆ ที่คุ้มค่าที่สุดตัวหนึ่งนะครับที่บอกว่าคุ้มค่าเพราะว่าเต็นท์ตัวนี้จริงๆแล้วเป็นเต็นท์สเปคของ Coleman ญี่ปุ่น นะครับ Coleman ญี่ปุ่นนี่จะมีสเปค วัสดุอุปกรณ์ต่างๆของเขาเนี่ยพิเศษมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกันน้ำนะครับการทนแรงลม การระบายอากาศที่ดี วัสดุ ดีเยี่ยม แต่มัน มีราคาที่คุ้มค่ามากๆ เดี๋ยวลองมา ทำความรู้จักกับ Touring Dome LX กันครับ ความโดดเด่นอย่างแรกของ Touring Dome LX ก็คือเรื่องของการออกแบบครับ ซึ่งมันจะมีผลอย่างมากในเรื่องของการกันน้ำนะครับกันฝน ความแข็งแรงที่จะทนลมทนสภาพอากาศต่างๆ แล้วการระบายอากาศที่ดีนะครับ 3 อย่างประกอบกันเลย อย่างแรกครับ ตัวนี้ถึงจะเป็นเต็นท์โดม แต่ไม่ใช่โดมธรรมดาครับ เพราะมันมีพื้นที่ด้านหน้ายื่นออกมา ค่อนข้างกว้างทีเดียว ผมว่าประมาณเมตรหนึ่งเลยนะครับ ที่มีหลังคายื่นออกมา หลังคานี้เราสามารถจะปิดสนิทนะครับ ยกขึ้นเป็นหลังคาอย่างนี้ เอาเสามาค้ำเสานี้ไม่ได้มากับเต็นท์นะครับ แต่เราหามาเติมได้ อาจจะปิดบางส่วนให้ลมระบายได้ นะครับ ข้างหน้าเนี่ยนอกจากจะเป็นพื้นที่นั่งเล่นนะครับ อาจจะมีฝนตกพรำๆแดดออกเรานั่งอยู่ในนี้ได้ทำกับข้าวเล็กๆน้อยๆตรงนี้ได้ เป็นพื้นที่หน้าเต็นท์ แล้วก็ยังมีผลอย่างมากในการที่จะช่วยในการระบายอากาศขณะที่ฝนตก จุดเด่นอีกเรื่องก็คือเรื่องของการระบายอากาศภายในเต็นท์นะครับ ซึ่งสำคัญมาก สำหรับอากาศร้อนชื้นอย่างบ้านเรานะครับถึงแม้จะหนาวก็แล้วแต่เดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไม ด้านในของเต็นท์นะครับ ที่ถูกคลุมอยู่กว้างๆด้วย flysheet เนี่ยด้านในเป็น inner cabin อีกชั้นหนึ่งนะครับ ซึ่ง inner cabin เนี่ยมีประตูเปิดกว้างได้2ด้าน เข้าออกได้2ข้างเลย ข้างหน้าข้างหลัง แล้วประตูทั้ง2บานก็สามารถจะเปิดเป็นมุ้งโล่งอย่างนี้นะครับ ให้อากาศไหลผ่าน เข้าออกได้อย่างสบายมากในวันที่อากาศร้อนหรือมีความชื้นสูง สังเกตดูนะครับว่าระหว่าง inner cabin กับตัว fly sheet เนี่ย มีช่องว่างห่างกันมากครับ เพราะตรงนี้เนี่ยเขาตั้งใจออกแบบมาให้ลม สามารถจะ flow ผ่านได้เพื่อระบายอากาศ ตรงนี้มีผลมากนะครับ เพราะว่าในอากาศชื้นอย่างบ้านเราเนี่ยเวลามีความเย็นเล็กน้อยนะครับ ข้างในเต็นท์เนี่ยจะอุ่นกว่าข้างนอก ก็จะเกิดไอน้ำกลั่นตัวขึ้นภายในที่เราเรียกว่า condensation ถ้าอากาศไม่มีการ flow ผ่านช่องนี้นะครับ ก็จะเกิดเป็นหยดน้ำแล้วก็หยดลงมาในเต็นท์นะครับ เป็นน้ำค้าง หลายคนก็งงไอ้ฝนไม่ตกทำไมมันถึงมีน้ำหยดลงในเต็นท์ นอกจากนี้นะครับก็จะมีช่องระบายอากาศ ซ้ายขวาสองข้าง แม้ว่าเราจะปิดเต็นท์นะครับ ก็ยังมีลม flow ผ่านได้ ช่วยระบายความชื้นตรงนี้ครับ ประตูเข้านะครับสองข้างนี่คือด้านหน้า เปิดได้กว้างเลยนะครับ อันนี้ก็คือด้านหลังนะครับ สองข้างเข้าออกได้ไม่ต้องแย่งกันในประตูเดียว คนทางซ้ายทางขวาจะตื่นเข้าห้องน้ำไม่ต้องปลุกอีกคนหนึ่งเดินออกไปได้นะครับ ประตูเนี่ย สามารถจะปิดมุ้งนะครับ ถ้าอากาศร้อนเราก็ปิดแต่มุ้งนะครับ ถ้า อากาศหนาวหรือเราต้องการความเป็นส่วนตัวไม่ให้เพื่อนเดินไปเดินมาแล้วเห็นเราอยู่ข้างในเต็นท์ เราก็สามารถจะปิดได้อาจจะปิดนิดเดียวสูงขึ้นมา หรือถ้าหนาวมากๆอายมากๆก็ปิดเลยครับ ทั้งสองข้างเหมือนกันนะครับคือมีมุ้งแล้วก็มี ปิดอีกชั้นหนึ่งได้ภายในเต็นท์นะครับ ยาว2เมตร10เซนเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวคนจะสูง180 190นอนได้สบายนะครับ กว้าง1เมตร80เซนถ้านอน3คนก็คนละประมาณ60เซนพอดีพอดีนะครับไม่ถึงกับเบียดกันมาก แต่ถ้านอน2คนเหลือๆหลวมๆมีที่วางของเพิ่มนอนได้ 2-3 คนสบายๆครับ ที่เพดานของ Inner Cabin นะครับเราสามารถจะเปิด ระบายอากาศได้นะครับเปิดระบายอากาศนี่ก็ ข้างนอกก็จะมีช่องระบายอากาศให้ลมผ่านด้วยนะครับตรงกัน ตรงนี้ก็มีห่วงนะครับสำหรับแขวนตะเกียง LED หรือแขวนของอะไรก็ได้ตรงนี้ แจ๋วมากข้างในตัวด้านหลังนะครับก็เป็นมุ้งกว้างเปิดเข้าออกได้ แล้วก็ถ้าเราจะปิด ม่านด้านในนะครับก็สามารถจะปิดครึ่งนึงปิดทั้งหมดเหมือนกับประตูหน้าเลย ถ้าฝนตกนะครับ หรือเราต้องการปิดไฟชีต ด้านนอกก็สามารถจะปิดได้อีกนะครับง่ายๆเลยโดยการที่ ตีตรงนี้ลงมานะครับ สองข้าง นะครับ แล้วก็รูดซิป นะครับ แล้วก็มาขึงสมอบกไว้ สังเกตดูนะครับ flysheet ตัวนี้จะค่อนข้างห่างจาก inner cabin แล้วก็ยกขึ้นมาจากพื้นประมาณสัก10 เซนก็ทำให้ ลมเนี่ยไหลผ่านตรงนี้เข้าไปได้นะครับระบายอากาศได้ระดับหนึ่ง หรือเราจะเปิด ข้างเดียว ก็ยังได้ครับถ้าจะเปิดข้างเดียวก็ได้นะ ประตูด้านหน้านี่นะครับเราสามารถจะปิดลงมาได้สนิทอย่างนี้เลย ถ้าปิดลงมาอย่างนี้ไม่ต้องกลัวฝนสาดฝนรั่วไม่มีทางครับเพราะมันยื่นออกมาห่างจากตัว inner cabin แล้วก็ปิดสนิทอย่างนี้ แต่ว่าบ้านเราเนี่ยฝนตกแล้วมันมักจะร้อนชื้นด้วย เราก็สามารถจะเปิดระบายอากาศแง้มๆได้นะครับ โดยการที่เราเปิดครึ่งหนึ่งครับ แล้วก็ม้วน ครึ่งหนึ่งนะครับ มีที่พักครึ่งอยู่ตรงนี้ อันนี้นะครับก็จะทำให้เราเปิดขึ้นมาประมาณ 1 ใน 4 ของพื้นที่ เปิดช่องให้ลมเนี่ยไหลผ่าน flow ได้ แม้กระทั่งเวลาฝนตกหนักยังไง มันก็ไม่สาดเข้าไปครับ แต่ก็ยังเปิดระบายอากาศได้ แล้วก็มีวิธีนึงครับ เราใช้เชือกขึงนะครับที่มุมของประตูด้านหน้า แล้วเราจะเปิดแง้มนะครับ มากน้อยแค่ไหนก็ได้นะครับ โดยการขึงเชือกอย่างนี้ นะครับ อันนี้ไม่ต้องกลัวฝนสาดอีกเหมือนกัน จะเปิดข้างเดียวสองข้าง ได้หมด มันก็จะทำให้ลมผ่านเข้าไปได้โดยที่ฝนไม่สาดถึงตัวเต็นท์ข้างในครับ ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของ Touring Dome LX นะครับก็คือวัสดุครับ วัสดุที่ใช้นะครับที่เป็น fly sheet เนี่ยเป็นโพลีเอสเตอร์ 75D นะครับเคลือบโพลียูเรเทน โพลีเอสเตอร์ 75D เนี่ยเป็นการบอกความหนานะครับ ก็คือเป็นผ้าที่ค่อนข้างหนา แต่มีความนิ่มมาก ถ้ามาจับเนื้อผ้าดูจะรู้สึกว่ามันแตกต่างจากเต็นท์อื่นๆเลย แล้วก็เคลือบ PU ด้านในนะครับกันน้ำสนิทแน่นอนไม่ต้องกังวลเรื่องนี้ ส่วน Inner Cabin นะครับก็เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ 68D ที่ค่อนข้างหนา ก็ไม่ต้องกลัวมันจะฉีกขาดนะครับ มีความเหนียวทนทานมากนะครับ จะโดนลมกระโชกยังไงก็ไม่มีโอกาสที่จะฉีกขาด ที่เด่นจริงๆครับคือตัวพื้นนี่ นะครับพื้นของเต็นท์ ราคาประหยัดส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเป็นพลาสติกเหมือนกระสอบปุ๋ยกรอบแกรบกรอบแกรบนะครับ แต่ตัวนี้ไม่ใช่ครับ ของ Touring Dome เนี่ยเป็นผ้าเหมือนกับ fly sheet เลย ก็คือเป็นโพลีเอสเตอร์ 75D ครับหนา แล้วก็เคลือบ PU กันน้ำ ทำให้มั่นใจได้ว่าจะนอนสบายไม่มีเสียงกรอบแกรบแล้วก็กันน้ำไม่ให้ซึมผ่านขึ้นมาจากข้างล่าง แล้วก็สังเกตดูนะครับ ผ้าพื้นเนี่ยจะยกขอบขึ้นมารอบทิศ ทำให้มั่นใจได้ว่าน้ำถึงอาจจะนองข้างนอกสูงเกือบนิ้วเนี่ย น้ำก็ยังจะไม่เข้ามาในเต็นท์ครับ Coleman Touring Dome LX ครับ เป็นเต็นท์แคมปิ้ง touring สำหรับครอบครัวเล็กๆ 2-3 คนที่ คุ้มค่าที่สุดหลังหนึ่งเลย เพราะว่าการออกแบบของมันพิเศษมากอย่างที่เห็นนะครับว่าเป็นโดมที่มีพื้นที่ด้านหน้า ระบายอากาศได้ดีเยี่ยม กันฝนชนิดหายห่วงนะครับ แล้วก็ใช้วัสดุอย่างดีเยี่ยมนะครับ เป็นโพลีเอสเตอร์อย่างดีทั้งหลังแม้กระทั่งพื้นเคลือบ PU กันน้ำที่ไม่ต้องห่วงว่า จะฝนรั่วไปนอนเปียกที่ไหน มันเป็นเต็นท์ที่ออกแบบมาตามสเปคของตลาดญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งเป็นสเปคที่ สูงกว่าที่อื่น แล้วก็ ที่สำคัญ มันอยู่ในราคาที่จับต้องได้คุ้มค่าที่สุด อย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย ลองดูนะครับ Coleman Touring Dome LX